ผมว่า2 ล้านพี่ถึงเอาจริงล้านโลไม่เคยกินข้าวลิงไม่เคยใช่ไหม
ไม่เคยเลยครับคันนี้ไม่เคย
400,000แล้วพี่
โอ้400,000 4 ปีตอนนี้กี่โลแล้วพี่
380,000ครับ
380,000คลัตช์เดิมนี่คือแบบว่านุ่มมากแล้วก็ไม่คิดว่าคลัตช์เดิมเอาอยู่นะ
คลัตช์เดิมเนี่ยบรรทุกส่วนมากเนี่ยเกิน1 ตันตลอด
ผมขอลองแบบไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ
ครับ ลองเลยครับ
จังหวะเร่งแซงครับโอ้โหสบายมาก <laughs> โอ้โห ขับมันน่ะ <laughs> นี่เครื่องเดิมนะประเด็นคือมันไม่ใช่เครื่องเดิมธรรมดาเป็นเครื่องเดิมแบบล้านโลอ่ะส่วนใครใช้รีโวแล้วอย่าลืมใครใช้ถึงล้านโลแล้วเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยใช้งานแบบไหนอะไรยังไงสวัสดีครับผมเอ็ม รถซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีภารกิจหนึ่งภารกิจนะครับที่จะพาเพื่อนเนี่ยไปชมกันวันนี้ครับเรากำลังจะลงใต้แล้วก็จะไปเจอกับพี่เจ้าของรถ1คันครับที่วันนี้เนี่ยเราจะต้องตามไปเจาะลึกเขาให้ได้เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่วิ่งมาแล้ว1ล้านโลนะครับในระยะเวลาประมาณ5ปีแค่นั้นเองซึ่งรถคันนี้เป็นรถรีโวนะครับหลายๆคนเนี่ยเขาบอกว่ารีโวทนเหลือๆเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์พี่มันด้วยนะครับว่ารีโวของพี่เขาเนี่ยทนเหลือๆจริงๆหรือเปล่านะครับแล้ว1ล้านโลเนี่ยพี่เขาดูแลรถยังไงบ้างรวมถึงวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนเนี่ยไปถามคนที่เขาใช้รีโวด้วยนะครับถ้าเกิดเจอคันไหนเดี๋ยวผมวิ่งเข้าชาร์จเลยไปถามเขากันว่าเจ้ารีโวเนี่ยใช้ทนจริงหรือเปล่านะครับจุกจิกหรือเปล่าดูแลอะไรยังไงบ้างนะครับแล้ววันนี้นะผมมาตั้งแต่เช้าเลยผมมาถึงตรงนี้ตั้งแต่ยังไม่ถึงตี 5ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับสนุกแน่นอนนะครับยังไงเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้รีโวนะครับหรือว่าใครที่วิ่งรถมาแล้วเนี่ยถึง1ล้านโลนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันได้เดี๋ยวเรารอพี่เขามาก่อน รถพี่เองปะ
รถบริษัท
อ๋อรถบริษัทใช่ไหม
400,000แล้วพี่
โห400,000อ๋อแล้วพี่ขับคันนี้ประจำ
ใช่ครับวิ่งทุกวัน
อ๋อวิ่งทุกวันปกติวิ่งจากไหนไปไหนพี่เหรอ
แล้วแต่งานผมไปกดก็ตอนนี้ปัตตานีพี่
อ๋อ โหปัตตานีอย่างวันนี้ไปไหน
ส่วนมาก วันนี้จะไป ตลาดมหาชัยพี่
ขนอะไรพี่
วันนี้เป็นวิ่งไก่สดครับ
ประมาณกี่ตันนะ
หน้าตันสอง
พี่สวิตเองปะ
เป็นบริษัท service ใช่หมด
เขาจัดการหมดเลย เรามีหน้าที่ขับอย่างเดียว
ใช่หน้าที่ทำเดียว
โอ้งี้ก็สบาย
คือบริษัทจะให้รถจอดที่บ้านเราเลย
อ๋อเอากลับบ้าน
คือใช่บริษัทจะมีที่ service รถล้างรถเรามีอะไรเข้าบริษัทอย่างเดียว
ครับ อ๋อคันนี้พี่ขับมาตั้งแต่ป้ายแดงเลยปะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้นี่แสดงว่าแบบเหมือนรถเราเลยอ่ะดูแต่ป้ายแดงจน
ใช่ คันนี้ผมขับมา5 ปีแล้วพี่
400,000 โล รถมีต้องซ่อมอะไรเยอะแยะมั้งพี่
ส่วนมากจะเป็นแค่เราขยันดูน้ำมันเครื่องพวกนี้นั่นเอา
ก็เหมือน service ทั่วไป
ใช่
โอเคงั้นไม่กลัวแล้วพี่ขอบคุณครับ
ใช่ ครับครับ
นี่ครับแล้วตอนนี้ครับเจ้ารีโว่นะครับที่วิ่งมาแล้วล้านโลนะครับมาถึงแล้วนี่รถเนี่ยล้านโลอ่ะพอเราดูเสร็จปุ๊บรถยังใหม่อยู่เลยนะนี่ต้องบอกก่อนว่าเราเจอกันครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้เราเจอกันในโซเชียล
ใช่ครับพี่
พี่เคยไปโพสต์ในกลุ่มใช่ไหม
ใช่ครับก็คือผมอยากจะโพสต์ให้ดูครับครับ
พี่ชื่ออะไรพี่
ผมชื่อเอ็มครับหรือว่าเรียกเจษฎาก็ได้ครับ
ครับเอาวันนี้เอ็มเจอเอ็มแล้ว
ครับ ครับ
แล้วทำไมพี่ถึงแบบว่าเลือกใช้รีโว่ตั้งแต่แรก
ตอนแรกผมใช้รถโตโยต้าอยู่ก่อนแล้วครับก็คือจะเป็นรถเก๋งครับคัมรี่ก็คราวนี้ผมมาทำงานเกี่ยวขนส่งผมก็เลือกใช้โตโยต้าต่อครับ
ครับ และทีนี้พอใช้จริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของตัวรถกระบะนี่คือใช้ครั้งแรกเลย
ใช่ครับตอนนี้ประมาณ 1,100,000 โลตอนนี้
อ๋อ
ครับ
1,100,000 1,100,000ตอนเนี้ย เคยพังไหม
มันซ่อมตามการใช้งานนะครับ
เหมือนเช็คระยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีใช่ครับว่าพวกยางพวกอะไรต่างๆที่มันสึกหรอครับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
เปลี่ยนเฉพาะของเสื่อม
ใช่ครับครับ
ภายนอกของพี่เขาอะเอาจริงๆแล้วนะคือใหม่มากเป็นรถปีอะไรพี่
รถปี 18พี่แต่ว่าเริ่มใช้งานจริงนี่ปี 19เพราะว่าออกรถช่วงปลายปีพอดีเลยครับ
ได้ทำสีไหม
พวกกันชนนี่ทำสีแล้วครับรถวิ่งนานมันก็แบบหินดีดอะไรแบบนี้ครับเก็บ
อ๋อมีสะเก็ดหิน ไปเดี๋ยวไปดูภายในกันดีกว่าภายในได้ทำอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดิมๆเลยครับ
นี่แล้วก็ให้ดูเลขไมล์ล้านโลมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่ครับ999ครับ
อ๋อแล้วมันก็ไม่ไปแล้ว
ไม่ไปแล้วครับผมก็จะใช้วิธีการนับเลขกิโลครับ
อ๋อก็คือใช้ทิป
ครับ
ในการจับแทนแล้ววันนี้เนี่ยพี่จะเดินทางไปที่ไหน
วันนี้จะเดินทางไปหาดใหญ่ครับ
ระยะทางประมาณกี่โลพี่
900 กว่าโลครับ
จอดพักกี่รอบปกติ
ขับไปเรื่อยๆครับถ้าแบบง่วงก็จอดกินกาแฟหรือว่าอะไรเงี้ยพักประมาณครึ่งชั่วโมงกินข้าวอะไรแบบเนี้ย
นิดหน่อย อ๋อแต่ส่วนใหญ่ก็รันยาวเลยถูกไหม
ใช่ครับยาวๆครับ
แล้วของที่ขนเราเป็นอะไรพี่ดูได้ไหม
เป็นรถมอเตอร์ไซค์ดูได้ครับ
โอ้
อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์คลาสสิกครับ
โห โอ้โหเฮ้ย
เป็นรุ่น
แล้วไปตั้งไว้อย่างนี้น้ำมันมันไม่หกอ่ะพี่
ไอ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเขาเอาไปทำใหม่อยู่แล้วครับ
แต่คนที่เขาซื้อก็คือเขาก็รับซื้อรถมาแล้วเขาไป restore อย่างนี้เหรอพี่ภาพที่อยู่ในหัวผมอะ
ใช่
<laughs> การขนมอเตอร์ไซค์มันไม่ใช่อย่างนี้นะ
อ๋อมันก็มีหลายแบบแต่ว่าอันนี้ผมส่งไอเป็นรถเก่าถ้าเป็นรถใหม่เราก็จะส่งอีกแบบนึงครับ
ฮะ เราก็จะตั้งธรรมดามีทั้งหมดกี่คันพี่ในเนี้ย
ใช่ครับ 9 คันมันเป็นโครง1 คันเนี่ย
8-9 คัน อ๋อโอ้โหอลังการน้ำหนักประมาณเท่าไหร่พี่
อันนี้ประมาณ1 ตันครับรถประมาณคันละ100 กว่าโล
ช่วงล่างได้ทำไหมครับ
ช่วงล่างเสริมแหนบตอนนั้นทำจากศูนย์นะแจ้งให้เซลล์เขาจัดการให้ครับรองรับ2 ตัน 5เสริมแหนบแล้วก็เปลี่ยนยาง
อยากเห็นเครื่องยนต์อะว่าเครื่องยนต์สภาพตอนนี้เป็นยังไง
ได้ครับ
โอเคล้อเป็นล้อกระทะ
ล้อกระทะเดิมเลยครับ
ยางหน้าโยโกฮาม่าก็เป็นยางปกติ
ยางศูนย์เลยครับ
ยางหลังนะครับเป็น XCD2 อยู่แล้วยังไงก็ต้องใช้ตัวนี้ใช่ไหมพี่ถ้าบรรทุก
ใช่ครับลองรับน้ำหนักดีกว่าครับ
วิ่งกี่โลถึงเปลี่ยนยางที
อ๋อ ผมดูดอกครับถ้าดอกใกล้จะหมดแบบนี้อันนี้ก็ใกล้จะเปลี่ยนแล้วครับ
อ๋อ
เพราะว่าบรรทุกไม่หนักมากก็เราดูดอกเอา
โอ้โหพี่เขารักษารถดีมากนะดูดิสภาพยังแบบดูใหม่อยู่เลยอ่ะปกติดูแลรถยังไงบ้างพี่
ปกติไม่ค่อยได้ดูแลเลยซ้ำครับอันเนี้ยนานๆแล้วก็ให้ car care เขาจัดการล้างฝุ่นให้ครับ
car care ล้าง
ใช่ครับ
แล้วเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
ใช่ครับก็ดู
10,000 โล
ใช่ครับ
เคยเกินปะ
เกินบางที12,000ก็มีครับ
อันนี้คือเดิม 100% ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับผมคลัตช์ก็ยังเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
มี คลัตช์ตั้งแต่ป้ายแดงอะเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยคลัตช์เดิมยังอยู่ได้ยันล้านโลอะแล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงว่าเราต้องเปลี่ยนเมื่อไหร่ <laughs> เลยระยะแล้วนะล้านโลปกติถ้าตามคู่มือก็น่าจะต้องเปลี่ยนแล้วอันนี้ขึ้นอยู่กับการขับขี่ของแต่ละบุคคลด้วยเดี๋ยวผมขอขับบ้างได้ไหมอะ
ใช่ครับ ได้เลยที่ลองได้เลยครับ
เอาตรงจังหวะที่แบบถนนโล่งๆดีกว่าตรงแถวๆนี้น่าจะขับยากทำถนนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า
ได้ครับ
feeling เป็นไงเหมือนกับรถป้ายแดงที่ปกติเราเคยลองหรือเปล่านะครับเพราะคันนี้ล้านโลแล้วทริปหนึ่งปกติที่พี่เดินทางเนี่ยไปกลับก็อยู่ประมาณ 2,000
ไปกลับบางทีก็อาจจะมีแวะส่งงานบ้างอะไรแบบเนี้ยครับมันก็จะ
อ๋อ
บวกลบนิดหน่อยครับ
แต่พี่เขาขับแบบขับดูชิลมาก <laughs> ตัวรถของเรานี่เป็น
ชิน
Hilux Revo เครื่องยนต์เท่าไหร่พี่
2.4ครับพี่
ทำไมเราถึงใช้ 2.4 ทั้งที่เราแบบใช้บรรทุกด้วยครับ
ตัวเนี้ย 6เกียร์ผมว่าเลยเอา6เกียร์เพราะว่าถ้ารอบต่ำกว่านี้มันจะประหยัดน้ำมันกว่าถ้าเราวิ่งทางไกลครับ
เวลาเราบรรทุกเงี้ยพี่เห็นของพี่นี่ก็ประมาณตันหนึ่ง
ใช่ครับ
เนี่ยตัวเครื่องยนต์มันเป็นยังไงบ้างกำลังในการขับ
เหลือเฟือเลยครับ1 ตันเนี่ยครับเพราะว่า
ก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ 2.8 ถูกไหม
ใช่ครับไม่จำเป็นเลยครับถ้าว่าเราบรรทุกน้ำหนักแค่แบบ1 ตัน1 ตัน 5นี้เหลือเฟือครับ
แต่รถพี่เขาเนี่ยถ้าดูภายนอกทั้งคันเนี่ยคือเดิมหมดเลย
ครับ
ถูกกฎหมายแน่นอนเลยเนี่ยวิ่งระยะทางไกลตำรวจไม่เคยโดนจับอยู่แล้ว
ไม่โดนครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยจดลงเล่มเรียบร้อยครับพวกแหนบพวกอะไรเนี้ยก็มีวิศวะเขารองรับอยู่แล้วครับที่ศูนย์เดี๋ยวนี้เราจะสั่งได้ครับว่าเราจะทำเป็นตู้ทึบหรืออะไรแบบเนี้ยครับ
นะ อ๋อ แล้วอย่างนี้พี่กะว่าจะวิ่งถึง2 ล้านโลไหม
ต้องลองดูพี่ผมว่าไม่เคยใช้เหมือนกันคันแรกที่ขับเกินล้านกิโลครับพี่
ถึงล้านนี่เราก็ถือว่าตกใจแล้วถูกไหม
ตกใจครับตอนแรกก็ไม่คิดว่ามันจะถึงล้านเพราะว่าบางทีเราดูจากคนที่ใช้รุ่นอื่นๆบางทีก็มีเครื่องพังตอน700,000บ้าง500,000บ้างอะไรแบบนี้พี่
ตัวรีโวเองอะอะไหล่ต่างๆมันหาที่ไหนก็ได้ถูกไหม
หาได้ครับ
แล้วก็อย่างน้ำมันเครื่องอันนี้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือแค่เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
ใช่ครับหลักๆเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วถ้ามีบางรอบมีอะไรที่มันเสียมาแล้วก็ดูตามอาการครับซ่อมตามอาการเลยครับ
น้ำมันเครื่องตอนนี้เราใช้เป็นเบอร์อะไรพี่
5 30ครับ
อ๋อ530เนี่ยก็คือน้ำมันสังเคราะห์แท้ 100%
ครับครับ
นี่เราใช้530ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาเลย
ใช่ครับแต่บางทีก็มีสลับบ้างพี่
ครับ
เรียกว่าอะไรกึ่งสังเคราะห์กับ สังเคราะห์แท้ใช่ครับผมใช้สลับกัน
กับสังเคราะห์แท้อ๋อน้ำมันเครื่องจริงๆก็มีผล ที่ทำให้แบบว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันอยู่ค่อนข้างยาวยิ่งสังเคราะห์แท้เนี่ยมันก็ทำงานในเรื่องของอุณหภูมิที่มันแบบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องร้อนมากอะไรเงี้ยสตาร์ทปุ๊บดูแลรักษารถเลยอะไรเงี้ยตัวโช้คเนี่ยเป็นโช้คเดิมๆปะ
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ โช้คเดิมครับ standard เลยครับเปลี่ยนก็ใช้สเปคเดิมของศูนย์มาเปลี่ยนตลอดครับผมมองว่าถ้าเราไม่แต่งเยอะ step เดิมเนี่ยมันก็ขับได้ยาวพี่ถ้าเราเน้นใช้งานเราไม่ใช่รถแต่งอะไรแบบเนี้ยพี่
ระหว่างทางไปนี่ปกติพี่พักกี่รอบ
ผมขับไป100 กว่าโลผมว่าอาจจะจอดทานกาแฟบ้างอะไรแบบเนี้ย
ยืดเส้นยืดสายอะไรอย่างงี้นะอารมณ์บรรทุกตันหนึ่งเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ไม่ได้แบบว่าแตกต่างกับไม่บรรทุกสักเท่าไหร่นะ
ใช่ครับแต่อาจจะชินแต่ว่าถ้าพี่ไม่เคยขับเนี่ยถ้าพี่มาลองขับอาจจะแบบรู้สึกว่ามันจะหน่วงหนักกว่าเดิมนิดนึงอะไรแบบเนี้ยครับ
นิดๆ เพราะมีน้ำหนักบรรทุกแล้วช่วงล่างไม่มีกระแทกเลยนะนี่คือหลุมถนนพระราม 2ที่ทำถนนเนี่ย
ใช่ครับ
เรากระแทกกันไปเนี่ยมันไปนุ่มๆนี่ขนาดโช้คเดิมนะตั้งแต่ใช้มาพี่มีอะไรที่ต้องซ่อมมามั่ง
ลูกปืนล้อเนี่ยล้อหน้าล้อหลังครับ
ฮะ
แล้วก็มีชุดปั๊มน้ำของหน้าเครื่องครับ
จริงๆพวกนี้มันเป็นพวกอะไรสึกหรอ
ใช่ครับตามการใช้งานเลยพี่เปลี่ยนตามการใช้งานเลย
ใช่ไหม ถ้าเกิดดูคู่มือจริงๆอ่ะมันน่าจะมีระยะของมันที่ต้องเปลี่ยนแต่ส่วนใหญ่พวกเราอ่ะเราก็จะแบบว่าใช้จนพังค่อยเปลี่ยน
ใช่ครับ ใช่ครับ เกิน ใช่ใช่ครับ
ถูกป่ะลูกปืนล้อเปลี่ยนไปกี่รอบแล้วพี่
รอบเดียวพี่เปลี่ยนล่าสุดเนี่ยประมาณไม่ที่800,000นะ
โอ้โห
เลขไมล์ที่800,000
คลัตช์เดิมลูกปืนล้อเปลี่ยนรอบนึงแล้วตัวปั๊มอ่ะพี่
ผมเฉลี่ยว่า500,000นะพี่เปลี่ยนรอบนึง
โอ้ 500,000รอบนึงก็ถือว่าโอเคอะโหดอะเราลงใต้มาเนี่ยผมจะเห็นรถคอกรถตู้ทึบที่บรรทุกเยอะๆอะ รีโวเยอะนะ
ใช่ครับเยอะทนจริงครับ
ได้คุยกับแบบเพื่อนๆคนอื่นที่ใช้ไหม
คุยอยู่ครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีพังก่อนผมมาว่าเขาไปแต่งมา
อ๋อ
ไปทำเกี่ยวกับระบบเครื่องอะไรแบบเนี้ยครับ
จริงๆถ้าเกิดแต่งก็ต้องบอกว่าทำทุกอย่างให้รองรับให้หมด
ใช่ครับแต่ว่าวิ่งงานสายไกลเนี่ยแต่งเยอะมันก็ไม่ค่อยเหมาะนะผมว่า
อย่าง ครับ สายใต้บอกเลยว่ามีแต่รีโวนี่ก็รีโวนี่ก็รีโว นู่นก็รีโวสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
นี่อันนี้พี่ขับรีโวนะครับอันนี้เป็นตู้ทึบ
ใช่ครับ
อันนี้บรรทุกอะไรพี่
สินค้าทั่วไปครับ
หนักประมาณเท่าไหร่
หนักไม่เกินตัน 5ครับ
รถเราวิ่งมากี่ปีแล้วพี่
4 ปีครับ
ตอนนี้กี่โลแล้วพี่
380,000ครับ
4 ปี 380,000
ครับ ไม่เคยซ่อมเลย
เนาไม่เคยซ่อมเลยเหรอ
ไม่เคย
โอ้โห
เปลี่ยนแต่ยาง
เหรอ
กับถ่ายน้ำมันเครื่อง
แค่นั้นเลย
ครับ
สีนี่สีเดิมหมดเลยทั้งคันปะ
ใช่ครับ
ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยครับ
โอ้โหพี่เขาออกตัวก่อนเลยไม่เคยซ่อมไปเดี๋ยวเราเตรียมเดินทางกันดีกว่าแต่รอบนี้เดี๋ยวผมจะเป็นคนขับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันว่าตอนขับเป็นยังไงบ้างแล้ว feeling ในการขับขี่เนี่ยรถที่วิ่งมาแล้ว1 ล้านโลนะครับจะวิ่งแล้วรู้สึกยังไงบ้างเครื่องยนต์ยังฟิตอยู่หรือเปล่าอะไรยังไงไป ไม่แย่นะพี่นี่รถบรรทุกด้วยนะ
น้ำหนักก็ประมาณตันนิด
ผมอยากวิ่งรถพี่ตอนที่ไม่บรรทุกแล้วเพราะตอนนี้ขนาดบรรทุกผมยังรู้สึกว่าผมขับชิลจัดเลยคือคลัตช์นุ่ม แล้วก็เกียร์เข้าง่าย ออกตัวแบบ ก็มีกำลัง อารมณ์แบบอันนี้ผมไม่ได้กดเค้นเลยนะ
ครับ
ผมก็ไปปกติทีแรกผมเข้าใจว่ามันจะต้องแบบ แย่กว่านี้ผมคิดว่าเครื่องจะหลวมแล้วมันจะไม่มีกำลัง แต่นี่กำลังไม่ได้ขี้เหร่มันก็ออกตัวนุ่มๆคลัตช์เดิมนี่คือแบบว่านุ่มมากแล้วก็ไม่คิดว่าคลัตช์เดิมเอาอยู่นะ
คลัตช์เดิมเนี่ยบรรทุกส่วนมากเนี่ยเกิน1 ตันตลอด
ผมขอลองแบบไปเร็วๆหน่อยแล้วกันนะ
ครับ ลองเลยครับ
โอ้เกียร์นุ่มมากเกียร์แบบเข้าง่ายช่วงล่างก็แบบว่าไม่เหมือนรถวิ่งมาล้านโลอะเปลี่ยนโช้คไปกี่รอบพี่
ประมาณ2-3 รอบที่ผมเปลี่ยนเนี่ยมันยังไม่พังสักรอบนะแต่ว่ามันนานเกินนะผมก็เลยอยากจะเปลี่ยนมันของถอดเวลาออกจากศูนย์เขาเปลี่ยนโช้คอะไรเนี่ยเราจะไปซื้อมาเลยแบบเนี้ยล่าสุดผมซื้อมาคู่ละ1,000
อ๋อ ครับ
กว่าบาทคู่หน้านะ
โอ้โห ฮะ
คู่หลังประมาณ900โช้คเดิม
จังหวะเร่งแซงครับโอ้โหสบายมาก <laughs> โอ้โห ขับมันน่ะ <laughs> นี่เครื่องเดิมนะคือแบบเครื่องเดิมบรรทุก1 ตัน แล้วก็โหประเด็นคือมันไม่ใช่เครื่องเดิมธรรมดาเป็นเครื่องเดิมแบบล้านโลอ่ะ ผมว่า2 ล้านพี่ถึงเอาจริงจะถามพี่ว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมไหมก็คงไม่ทำอยู่แล้วเพราะเรารู้สึกว่าเราวิ่งรถเดิมมันโอเคถูกไหม
อืม ใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วพวกผ้าเบรกพวกอะไรเงี้ยพี่เดิมหมดเลย
เออเปลี่ยนหมดเปลี่ยนวันนี้มาใช้ของแท้เพราะว่าของแท้เวลาเราเปลี่ยนมามันไม่มีพวกเสียงดังอะไรแบบเนี้ยพวกเบรกอะไรเนี่ย
เปลี่ยนแต่ ครับ อย่างหนึ่งที่เราเห็นเลยเห็นว่าคลัตช์เดิมโช้คเปลี่ยนก็เปลี่ยนโช้คเดิมผ้าเบรกก็ผ้าเบรกเดิมอันนี้ทุกอย่างคือพี่เขาใช้ แท้ศูนย์หมดเลยของไม่แพงหาง่าย
ใช่ครับ
อย่างสมมุติจะเป็นมือสองอย่างเงี้ยถ้าเป็นโช้คมือสองถอดรถป้ายแดง
ใช่ครับ
ราคาก็หลักคู่ละพันกว่าบาทอะไรเงี้ย
ใช่ครับยิ่งเป็นรุ่นรีโวเนี่ยมันจะหาพวกเนี้ยได้ง่ายพวกอะไรพวกเนี้ยเพราะว่าถอด เขาไปถอดใส่ของแต่งอะพวกเนี้ยมันเอาไปทิ้งก็ไร้ประโยชน์
แล้วใหม่เลยนะดูไว้สำหรับใครที่แบบว่าใช้รถในการทำมาหากินหรือว่าใช้ชีวิตประจำวันไม่อยากดูแลเยอะนี่ก็เป็นหนทางหนึ่งนะก็คือแบบไม่แต่ง <laughs> ขับรถเดิมๆแต่ถ้าใครที่แบบว่าชอบจริงๆเป็นชีวิตจิตใจอย่างผมเองอะผมต้องยอมรับว่าตัวผมเองเนี่ยทุกวันเนี้ย ยังไม่สามารถขับรถเดิมได้ <laughs> ก็คือแบบเป็นอารมณ์ที่แบบว่าอย่างน้อยขอให้ได้แต่งสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามีความแตกต่างมีลูกเล่นมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยถ้าเกิดใครแบบไม่อยากจุกจิกอ่ะอยากที่แบบดูแลง่ายๆอะไรถูกๆอะไรเงี้ยหาอะไรที่ไหนก็ได้แล้วก็ทนเหลือๆนะครับขับรถเดิม
ใช่ครับ
<laughs> ชอบอ่ะ <laughs> ให้ผมขับไปถึงใต้ผมว่าขับไหวนะเอาจริงๆแล้วเกียร์ทุกอย่างนี่ผม confirm นะ smooth มากเลยนะเล่นซะแบบว่าผมมีความรู้สึกว่าผมอยากให้ คนที่แบบว่า มีเวลาหรือว่า มีโอกาสอยากให้มา test drive คันนี้ test drive รถใหม่ test กันเยอะแล้ว
ได้ได้ครับ
มา test drive ล้านโลมั้ง ของพี่เขาว่าที่ตัวเรือนไมล์อ่ะ มันจะมีอยู่2จุด ที่มีไฟโชว์ขึ้นมาก็คือเป็นจุดอันนึงเนี่ยก็คือเป็นรูปประแจ
ใช่ครับ
เนี่ยมันขึ้นตอนที่ครบล้านโลถูกไหมพี่
มันขึ้นตอนที่มันครบล้านโลแต่ว่าผมยังไม่ได้ไปเช็ค
ปกติเคยมีใครขับให้นั่งแบบนี้ไหมพี่
ก็บางทีผมอาจจะมีน้องอีกคนนึง
อ๋อน้องขับแทนใช่ไหม
ช่วยขับให้แบบนี้ครับ แล้วแต่จังหวะที่จะว่างหรือเปล่าอะไร
เนี่ยวันนี้สบายผมขับให้
<laughs>
และตอนนี้นะครับเราก็ถึงกุยบุรีกันแล้วจากตรงที่เราสตาร์ทพระราม2มาถึงตรงนี้กี่โลพี่
ประมาณเกือบ200โลแล้วพี่คร่าว
ผมอะสับเปลี่ยนกับพี่เขาเนี่ยแถวแถว น่าจะแม่กลองต้องบอกเลยว่าเป็นการขับรถที่รู้สึกว่ามันแป๊บเดียวอะวันนี้ผมอะกะว่าผมจะไปแค่ชะอำขับไปขับมาเลยมาถึงกุยบุรีรถพี่เขาเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าแบบยังเหมือนรถใหม่อยู่เลย
ๆครับ ครับ
นะครับต้องบอกเลยว่าสำหรับตัวเครื่อง GD Super Power เนี่ยในเจ้า Revo ตัวนี้ทนจริงๆสำหรับใครที่ใช้ Revo อยู่เลขไมล์ถึงล้านโลแล้วเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะแล้วหลายๆคนที่วันนี้เราไปสัมภาษณ์มาเนี่ยก็เป็นหลายๆคนที่ใช้งานจริงนะครับเราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับว่าเจ้า Revo เนี่ยมีความทนขนาดไหนนะครับถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่เขาเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราแบบทั้งสัมภาษณ์ทั้งดูรถทั้งแถมเอารถพี่เขามาขับอีกก็สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะอยากให้ผมไปหาอะไรแปลกๆหรือว่าไปหาอะไรมาให้เพื่อนๆได้ชมกันเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับส่วนใครใช้ Revo แล้วอย่าลืมใครใช้ถึงล้านโลแล้วเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์กันหน่อยใช้งานแบบไหนอะไรยังไงนะครับส่วนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมกับพี่เอ็มขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ขอให้พี่เอ็มเดินทางโดยปลอดภัย
ครับขอบคุณมากครับครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน
ครับผมครับ
ผมจะมาถ่ายพี่เอ็มเขาอีกทีหนึ่งเมื่อรถคันนี้ครบ2ล้านโลโอเคถ้างั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับเดี๋ยวผมกับพี่เอ็มลาไปก่อนครับสำหรับคลิปต่อไปเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ